ดีกว่านะคะ กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
อะฮะ
คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะตอนนี้ นักลงทุนทองหรือนักวิเคราะห์ทองเขาประเมินสัญญาณจากเฟดเนี่ยนะคะเราก็จะส่งผลกับทองอย่างไรบ้างจริงๆเมื่อวานดีดขึ้นมาแต่รู้สึกเช้านี้มันเหมือนย่อๆลงนะคุณพวรรณ์ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
หลักๆจากการที่ประธานเฟดออกให้คำแถลงนะคะว่า
ค่ะ
จากนี้ไปจนถึงปี 2023 นโยบายการลด
อืม
QE ก็ยังไม่มี
อืม
ยอดเงิน QE ที่ inject เข้ามาในตลาด 1.2 แสนล้านล้านเนี่ย
อืม
ก็ยังคงอยู่ แล้วก็เขาก็มองว่าเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่จะต้องมีการลด QE อันนั้นเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คือว่าไอ้ตัวการที่จะมีการนโยบายเกี่ยวกับ
อืม
ไปแทรกแซงพันธบัตรเพื่อที่จะทำให้ยิว bond yield ของพันธบัตรเนี่ยจาก 1.6 ล้านล้านเนี่ย
อืม
ไอ้โทษ 1.6% เนี่ยเพื่อแทรกแซงเพื่อที่จะทำให้มันลดลงมาเพื่อที่จะลด
อืม 6%
สภาวะเงินเฟ้อก็ยังไม่ได้ออกนโยบาย
อืม
อันนี้ค่ะเป็นตัวปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าเงิน
อืม
US ดอลลาร์เนี่ย อ่อนขึ้นแล้วก็ทำให้ทองคำเนี่ยสูงขึ้น
อืม
ก่อนที่จะมีการประกาศเนี่ยอยู่ประมาณสักจันทร์ถึงพุธเนี่ยทองคำจะอยู่ในกรอบไซด์เวย์แนวรับที่ 1,720 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1,740 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากมีการประกาศนโยบายของเฟดเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ทองคำสามารถขึ้นไปทำไฮที่
อื
1,755 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อวานนี้ตอนเช้า
ม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ากลับมามองตามปัจจัยทางเทคนิคไปถึงแนวต้านใหญ่ซึ่งเป็นต้านหลัก
อืม
ไปไม่ผ่านก็มีการเทขาย
อืม ค่ะ
กันลงมาเป็นระยะระยะกอบกับ
อืม อืม
ที่นักลงทุนก็ประเมินว่า ในสิ้นเดือนนี้มันจะมีนโยบายSupplementary Leverage Ratio SLR ของเฟดเนี่ย
อืม
ซึ่งเมื่อเดือนเมษามีนโยบายออกมาว่าถ้า แบงก์หรือว่า สถาบันการเงินมีการซื้อพันธบัตรรัฐบาล
อืม
จะไม่ เอาเข้ามา leverage อาจจะเอาเข้ามา
อืม
leverage ในการหารเพื่อที่จะคงให้มีการมีเงินทุนสำรองเนี่ยสูงกว่า 5%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสามารถเอาเข้ามาถัวเฉลี่ยในเงินทุน
อืม
ที่สำรองเกิน 5% ได้เนี่ย
อืม
นี่เป็นปัจจัยหลักที่แบงก์ต่างๆก็ทยอยซื้อพันธบัตรรัฐบาลในอายุ 10 ปี เพราะสามารถเอาเข้ามาเฉลี่ยกับต้นทุนของแบงก์ได้จึงทำให้ อัตราผลตอบแทนของดอกเบี้ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น
อืม
อาทิตย์หน้าก่อนวันที่ 31 นโยบายนี้กำลังจะหมดอายุต้องดูว่าประธานเฟดมีนโยบายที่จะ
อืม
เปลี่ยนค่าหารเฉลี่ยหรือดึงไอ้ตัวที่พันธบัตรรัฐบาลออกมาเฉลี่ยไหม
อืม
ถ้าไม่ต่ออายุอันนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่ง จะกดดันราคาทองคำให้ย่อ
อืม อืม อืม
อืม
ลงมา แต่ถ้าต่ออายุเนี่ยโทษค่ะ ถ้าต่ออายุจะกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมา แต่ถ้าไม่ต่ออายุ ราคาทองคำมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเรามองว่า
อืม
กรอบทองคำก็ยังคงเป็นไซด์เวย์อยู่
อื
อืม
ที่
ม
ไฮเราประเมินไว้ที่ 1,755 ซึ่งเป็นไฮใหญ่ของเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แล้วก็แนวรับหลักอยู่ที่ 1,720 รับสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ 1,700 ถ้วนๆแต่ถ้าหลังจากการประกาศนโยบายอันนี้ออกมาเนี่ย
อืม
น่าจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนของราคาทองคำว่าจะเบรก 1,755 ขึ้นไปได้ไหมค่ะ
โอ้ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้แสดงว่าที่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยท่านที่ถืออยู่ติดอยู่ <laughs> ติดอยู่สูงๆนี่ก็อาจจะต้องแบ่งขายเก็บตังค์กลับบ้าน
อืม
ไปบ้างดีไหมคะ
คือจริงๆแล้ว คนที่มีทองคำอยู่ในมือนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติทองคำทุกครั้งที่ขึ้นมา
อือหือ
ทยอยขายทำกำไรแล้วก็เทรดเป็นระยะสั้นก่อนเอา
โอเค อืม
กำไรกลับขึ้นมาก่อน เพราะว่าในมุมมองของหลายๆแบงค์เริ่มมีการปรับมุมมอง
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆเลย Deutsche Bank ก็เริ่มออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเขามองเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ในระยะ ปีหรือ 2 ปีข้างหน้าจะมีโอกาสได้เห็นที่ 1,500 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์
อืม
กับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ทุกคนจะบอกว่ามีโอกาสได้เห็น 1,900 2,000
อืม
แต่ตอนนี้แบงก์เริ่มปรับมุมมองลงมาแล้ว เพราะว่าการประชุมเฟดรอบนี้ก็จะมีการออกมามองถึงGDP
อืม
ของ อเมริกาว่าจะมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 6.5% ในปี 2020 แล้วก็ในปี 2022 3.3% 2023 มาอยู่ที่ 23% เพราะฉะนั้นการปรับกับมุมมองของ
อืม
GDP อันเนี้ย อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งอาจจะมีผลกับราคานักลงทุนพอ GDP เริ่มปรับตัวดีขึ้น
อืม
ก็มีโอกาสที่จะเอาเงินลงมาลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงแล้วก็ละทิ้งในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นทองคำอาจจะมีความด้อยค่าเพราะว่าให้ผลตอบแทนในระยะสั้นที่ต่ำกว่าค่ะ
อืมหืมค่ะ
อืม
คุณวันเรียนถามความเคลื่อนไหวของบรรดาธนาคารกลางบ้างได้ไหมคะคืออย่างกองทุนเนี่ยเราเห็นว่าเขาขายออกมาตั้งแต่ปลายปีใช่ไหมคะ
อืม อืม
ส่วนบรรดาธนาคารกลางนี่คือเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
เรื่องทองคำ
ก็มีประธาน มี ประธาน มีประธานธนาคารกลางของโปแลนด์นะคะก็มีออกมาให้คำแถลงว่าเขามีนโยบายว่าภายในปี
อืม
2522 น่าจะมีการเข้าซื้อทองคำเพิ่มเพราะปัจจุบันเนี่ย มีการถือทองคำอยู่ประมาณ 9% น่าจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นถึง 20% ก็คืออาจจะมีการเข้าซื้อเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ละเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นตัว
อืม
support ราคาทองคำแต่ในระยะใกล้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า volume จากจีนหรืออินเดียซึ่งมีการเข้ามาซื้อทองคำเนี่ยมีปริมาณที่เข้ามาเยอะแต่ถ้าเทียบกับปริมาณที่
อืม
fund ใหญ่ๆขายออกมาเนี่ย volume มันก็ยังสู้กันไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
SPDR เนี่ย
ค่ะ
ขายออกมา2เดือนก็100กว่าตันแล้วแต่จริงๆในปริมาณที่เอเชียรับซื้อเนี่ยมันสูงกว่าก็จริง
อืม
นอกจาก fund ใหญ่ที่เขาขายออกมาแล้วกอง พวกการเทรด Gold Future อะไรพวกนี้ก็มีการขายลงมาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็โดยปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
volume ของphysical กับ future เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก10 100เท่า
อืม
physical จะอยู่ประมาณสัก 10% อะไรประมาณนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงมี
อืม
volume physical เข้ามาด้วยปริมาณที่เยอะแต่มันก็ไม่สามารถต้านปริมาณการขาย
อืม
นี่เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมาเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
อือหือค่ะโอ้ชัดเจนวันนี้ขอบพระคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดี
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ